คุณทักษิณก็ควรจะเลิกแสดงบทนี้แล้ว แล้วก็ขอไปรับบทเปรมชัยเสือดำแทน
ผมยังยกย่องคุณเปรมชัยมากกว่าคุณทักษิณ
ใช่ ใช่
คุณเปรมชัยทำผิด
ทำผิดจริง ยอมรับจริง เป็นลูกผู้ชายติดคุกจริง
มีเงินไม่แพ้ทักษิณหรอกถ้า
ครับ
จะใช้เงินในการที่จะทำให้ตัวเองไม่ติดคุกแล้วไปอยู่โรงพยาบาลก็สามารถจะทำได้
ทำได้แล้วคุณเปรมชัยป่วยจริงด้วยใครก็รู้ แล้วที่สำคัญคดีล่าสุดคดีตึกสตชเนี่ย คุณเปรมชัยก็ไม่ได้เป็นคนเกี่ยวข้องรุนแรงขนาดคดีเสือดำด้วยซ้ำไป แกจะเบี้ยวหนีไป คนยังไม่ด่ามากเท่าคดีเสือดำด้วยซ้ำไป เพราะแกเป็นกรรมการผู้มีอำนาจ แกถูกฟ้องในฐานะของนิติบุคคล แกยังเป็นลูกผู้ชายอาถรรพ์ไปแล้วแกก็รู้ทั้งรู้ว่าไปแล้วก็กลับไปติดคุกอีก
ถ้าเทียบกันอย่างนี้ใจคุณเปรมชัยมาโดยมาเปรียบเทียบ และคุณทักษิณมีสันดานมาโดยตลอดตั้งแต่ในอดีตมาที่คิดถึงประโยชน์ของตัวเองประโยชน์ของครอบครัว
ครับ
ผมคิดว่าคุณทักษิณหนีจบ
ผมก็คิดว่าหนี